ครับ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาสาระมาบอกนะครับสำหรับสายประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก การใช้งานจริงของผมเองนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูอัตราการกินน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องเดินเรียบมากเลยเห็นไหม ถ้าเราขับเองเหยียบเองเนี่ยโอกาสที่จะกินเรียบแบบนี้คือไงอัตราการกินน้ำมันเดินเรียบแบบนี้มันจะยากนะฮะเพราะเท้าเราเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเราใช้ระบบ cruise control นะฮะ ล็อกไว้เลยนะฮะตอนนี้ผมล็อกไว้ที่ เกือบ100นะฮะรอบเครื่องนี่วิ่งอยู่ที่หนึ่งกว่านะฮะ คือเป็นการเดินวอร์มแบบเบาๆมากเลยนะฮะ อันนี้ผมวิ่งจากใต้ขึ้นมากรุงเทพนะฮะผมว่าประหยัดมากเลยนะฮะ ตอนนี้เฉลี่ยกิน บาท กิโลละ2 บาทในยามที่ราคาน้ำมันเกือบแตะ30 บาทนะครับตอนนี้ ถ้าราคาน้ำมันอยู่ประมาณที่24 บาทหรืออะไรประมาณนี้25นะครับผมว่าการเฉลี่ยจะกินแค่บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะในการขับประมาณนี้นะฮะเรื่อยๆ นะฮะเครื่องยนต์ใช้งานไม่หนักนะฮะ ไปแบบชิวๆนะครับวิ่งประมาณ100นะฮะรอบเครื่องประมาณ1กว่า เนี่ยเดินเรียบกิ๊บเลย นะฮะ อันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนที่ขับ Toyota revo อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะฮะหรือว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ สามารถติดเพิ่มเสริมได้นะครับระบบ cruise control นะฮะ ไม่แพงนะครับ ผมเคยติดประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะให้ นะฮะ Facebook สำหรับคนที่เขาติดให้ผมนะฮะใช้เวลาการติดตั้งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ นะเห็นไหมระบบไฟของ cruise control เนี่ยเห็นไหมอาจจะเป็นรูปนาฬิกากับรูปเซตน่ะมันมีมาให้กับรถทุกคันของ Toyota ครับแต่ออปชันเนี้ยมันมีอยู่ในรถทุกคันอยู่แล้วเพียงแค่เขาไม่ให้ปุ่มสั่งการมาเท่านั้นเอง นะฮะเราแค่ไปใส่สวิตช์เข้าไปเราก็ใช้งานได้เหมือนตัวท็อป ของ revo เลยนะฮะ โอเคครับก็เผื่อจะเป็น สาระดีๆให้เพื่อนๆสำหรับสายประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ช่วยในอาการปวดขาของเราได้ด้วยนะฮะ อย่างไฮเวย์อย่างเงี้ยเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะไม่ต้องห่วงมีอะไรเราเบรกมันก็ยกเลิกการทำงานของ cruise control เดี๋ยวผมลองแตะเบรกให้ดูนะ เนี่ยยกเลิกไปแล้วเห็นไหมไฟดับไปแล้ว นะ คือใช้ง่ายมากนะฮะ ใครที่ใช้ระบบ cruise control ไม่เป็นก็ไปดูคลิปของผมที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็สอนวิธีการใช้ไปแล้วนะฮะไม่ยากเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ